กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Vintage Hit Song ส้ม นะอาคารทำการไปรษณีย์เนี่ยเขาเรียกกันว่าอะไร
ไป ไปรษณียาคารค่ะ
ตั้งอยู่ที่
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาปากคลองโอ่งอ่างค่ะ ด้านทิศเหนือ
อ่า
ปัจจุบันถูกรื้อเพื่อใช้ที่สร้างสะพานคู่ขนานกับสะพานพุทธ โดยในระยะแรกกรมไปรษณีย์สยามดำเนินการรับส่งเฉพาะจดหมายและสิ่งของเท่านั้น ส่วนโทรเลขยังอยู่ในบริการของกรมโทรเลขสยาม สังกัดกระทรวงกลาโหมจนถึงปี สองสี่สี่หนึ่ง จึงได้รวมเป็นกรมไปรษณีย์โทรเลข สังกัดกระทรวงโยธาธิการ และย้ายที่ทำการมาอยู่ริมถนนเจริญกรุงเรียกกันโดยทั่วไปว่าที่ทำการไปรษณีย์กลาง ถึงปี สองสี่แปดสอง จึงได้เปิดที่ทำการไปรษณีย์ตามหัวเมืองเป็นแห่งแรกขึ้นที่นครเขื่อนขันธ์ พระประแดงและสมุทรปราการปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ รัฐบาลมีนโยบายให้กรมไปรษณีย์โทรเลขเปลี่ยนสถานะเป็นรัฐวิสาหกิจโดยใช้ชื่อใหม่ว่าการสื่อสารแห่งประเทศไทยหรือกสท มีหน้าที่ให้บริการไปรษณีย์จากกรมไปรษณีย์โทรเลขมาดำเนินการและต่อมาได้ย้ายสำนักงานใหญ่ มาอยู่ที่ถนนแจ้งวัฒนะ ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก คณะรัฐมนตรีมีมติให้แปรสภาพ กสทช เอ้ยก
กสท
สท ค่ะ
อืม
ตามแผนแม่บทพัฒนากิจการโทรคมนาคมและพระราชบัญญัติทุนรัฐวิสาหกิจ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แยกกิจการเป็นสองบริษัทคือบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด และบริษัทกสท โทรคมนาคมจำกัดมหาชน
อ่าอย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้
ค่ะ
อืม
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นความเป็นมาของ ของเขาเรียกว่าของกรมไปรษณีย์
ค่ะ
อ่า นะแต่ทุกวันนี้เนี่ยไปรษณีย์กลางก็ยังอยู่ที่บางรักอยู่
อืมค่ะใช่
นะตึกสวยงามอยู่ผมเคยเข้าไป เอ่อหาซื้อสแตมป์ให้แม่มั้งครั้งหนึ่งตอนสมัยเรียนอยู่แถวนั้นอ่ะอืมนะครับก็ตอนนั้นคือไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้เลยนะเปิดยังเปิดทำการอยู่เปล่าแต่ตอนที่ผมเข้าไปตอนนั้นมันก็หลายปีแล้วล่ะปีน่าจะปีสี่แปด
ค่ะ อ่า
สี่เจ็ด สี่แปดประมาณเนี้ย
อ๋อค่ะ
อืม นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเรื่องราวต่างๆนะที่นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในช่วงต่อไปนะตอนนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ